คนวันเสาร์ค่ะทำบุญให้เยอะ หาเหตุแห่งบุญให้ได้หนึ่งเรื่องคนวันเสาร์ทำบุญให้เยอะฟังปากชนิตาคนวันเสาร์ทำบุญให้เยอะเยอะอยู่แล้ววันเสาร์ทำให้เยอะกว่าเดิม วันเสาร์ให้เงินพ่อแม่ได้ให้ซะวันเสาร์อะไรที่เกี่ยวกับบุญที่เห็นได้ชัดที่สุดคนวันเสาร์ควรทำ เพราะว่า ฟังนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ ทำบุญอะไรที่เป็นก้อนโตให้ได้คำว่าก้อนโตไม่ใช่ต้องหาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมาทำ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณสามารถทำบุญด้วยเงินหนึ่งร้อยได้จงทำหนึ่งร้อยอย่าแบ่งทำห้าสิบบาท คนวันเสาร์ต้องทำเงินจากต้องทำบุญจากสิ่งที่ใหญ่ค่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะใส่บาตรไปถวายสังฆทานเลยค่ะไปถวายเพลสักหน่อยค่ะของวันเสาร์ ไม่ต้องทุกไม่ต้องถวายเพลทุกวันก็ได้ค่ะแต่ทำบุญใหญ่ๆสักหน่อย สมมุติว่าจะใส่บาตรเพิ่มไปนิดนึงถวายเงินไปด้วย คนวันเสาร์ต้องทำเต็มพลังคนวันเสาร์ต้องทำบุญเต็มแรงคนวันเสาร์ต้องทำบุญแบบ สุดพลัง นะคะคือทุกวันเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วนะคะคนทุกวันเขาก็ทำตามกำลังกันอยู่แล้วแต่คนวันเสาร์นะคะ ทำบุญให้เต็มพลัง ใส่บาตรเคยใส่บาตรอยู่แล้วให้ใส่ปัจจัยเพิ่มไปอีกหน่อยนึง หรือไปวัด สมมุติว่าจะทำบุญยี่สิบเพิ่มไปสักห้าสิบบาทด้วยกำลังบุญที่ เยอะๆหรือจะทำห้าสิบบาทอืมเอาร้อยหนึ่งเลยทำร้อยหนึ่งมั่งคั่งมาก แบบนี้ค่ะเพราะอะไรอยากรู้ไหมคะคนวันเสาร์ขา เพราะว่าคนวันเสาร์อะค่ะฟังนะคะ คุณจะได้เงินก้อนโตจากอสังหาค่ะ ฟังดีๆนะคะ คนวันเสาร์ คุณจะได้เงินก้อนโตจากอสังหา หรือฟังดีๆนะคะจากอาชีพอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันใหญ่ๆเท่านั้น คุณอย่าไปขายออนไลน์เล็กๆไม่ใช่คุณ สมมุติ คุณจะขายอยากขายออนไลน์อยากขายออนไลน์แต่ไปรับกล้วยฉาบมาขายยกตัวอย่างนะคะ แต่ไปรับกล้วยฉาบมาขายขายได้ไหมขายได้แต่ขายไม่ดีแต่ ไม่รวยแต่ขายไม่หมด หรือคุณจะไปขายสินค้า รับมาขายไปอย่างเช่นยกตัวอย่าง เปิดร้านขายของชำเล็กๆแล้วไปซื้อของขายส่งมาแล้วมาขายแบบเป็นชิ้นได้กำไรบาทสองบาทสามบาทได้กำไรชิ้นละสองบาทสามบาทห้าบาท ไม่รวยไม่ใช่ฟันธงฟันยับ ฟันยับนะ <laughs> พี่โอเกิดวันอาทิตย์กับพี่หนวดไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ คนวันเสาร์ทำอะไรเล็กๆไม่สำเร็จนะคะไม่สำเร็จค่ะ คุณลองย้อนกลับไปดูค่ะคุณทำอะไรเล็กไม่ได้คนวันเสาร์ คุณต้องทำอะไรที่ใหญ่เท่านั้นยกตัวอย่างทำบุญก็ทำเล็กกว่าคนอื่นไม่ได้ทำบุญก็เต็มพลังใส่บาตรก็ต้องใส่เต็มชาม คือมันเหมือน ใส่บาตรก็จะใส่แค่ข้าวกับกับไม่ได้อะค่ะต้องมีน้ำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องทำบุญเต็มพลังค่ะคนวันเสาร์ เพราะว่าคนวันเสาร์อะค่ะ เขาจะได้รับทรัพย์เล็กไม่เป็นไม่ได้ พลังของคนวันเสาร์อะค่ะจะได้รับแต่ทรัพย์ใหญ่เท่านั้นยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณน่ะทำอสังหายังไงก็ยังไงก็รวย หรือถ้าคุณนะคะมีที่มีทางบอกขายที่เป็นนายหน้าหรือว่าขายที่เองยังไงก็รวย หรือว่าคุณนะคะจะอยากขายของคุณไม่มีวันที่จะขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขายส้มตำหรือว่าขายขนมครกแล้วรวยไม่ ถ้าอะไรที่ทำแบบนี้ค่ะคุณจะไม่รวยแต่ว่าขายได้ไหมขายได้ก็ขายได้เรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆเพราะโฉลกของคุณไม่ใช่สิ่งเล็ก สีที่คุณต้องใช้และจะดึงทำให้คุณค่ะมาได้ไวได้เงินได้ไวได้รวยได้ไวได้เยอะคนอื่นคือสีแดง กรี๊ด ชอบสีแดง <laughs> แต่อีฉันได้สีน้ำเงินแต่อีฉันได้ชอบสีแดงคนวันเสาร์สีแดงค่ะ จงใส่เสื้อสีแดงทุกวันเสาร์ วันเสาร์เมื่อไหร่ใส่สีแดงวันเสาร์เมื่อไหร่ใส่สีแดงวันเสาร์เมื่อไหร่ใส่สีแดง คุณรู้ไหมทรัพย์เงินในอดีตทรัพย์ในอดีตปรากฏปรากฏปรากฏค่ะ เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ให้ใส่สีแดงค่ะเสริมด้วยหินสีแดง ซื้อโบสีแดงเครื่องประดับสีแดงทุกอย่างสีแดงเล่นใหญ่เข้าไว้ค่ะสีแดงคือสีของพลังงานวันเสาร์ทุกวันเสาร์ใส่สีแดงรวยลูกเดียวทุกวันเสาร์ใส่สีแดงดูดซับดูดทีมงานดูดแม่งสิ่งดีๆเข้ามาให้หมดเพราะฉะนั้นทุกวันเสาร์ใส่สีแดง แล้วจะรวยเร็วมาก